รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับผมที่ได้รางวัลนี้เป็น เกียรติที่สุดในชีวิตเลยครับ เป็นเหมือนกับว่า สิ่งที่เตือนผมเสมอว่าผมจะต้อง เป็นคนที่ดีขึ้นพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น แล้วก็เป็นตัวแทนของ LGBT ผมจะ ดูแลแล้วก็ช่วยเหลือกลุ่ม LGBT อย่างสุดความสามารถเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้ครับ วันนี้การประกวดตื่นเต้นมากครับแล้วก็เกรงมากแต่ว่าเพื่อนๆแล้วพวกเราสิบคนก็ให้กำลังใจกันและกัน ในห้องแต่งตัวดูวุ่นวายมาก แต่ว่าก็ช่วยเหลือกันเท่าที่จะพอจะช่วยเหลือได้ครับผม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเอ่อทำตามวินัยแล้วก็ทำเสร็จตัวเองให้เสร็จให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยไปช่วยเหลือคนอื่นครับผมครับขอบคุณแฟนๆนะครับที่เป็นเกียรติมางานในวันนี้นะครับแล้วขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับผมที่มาแล้วก็ให้ความสนับสนุนกับงานวันนี้ จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดไม่มีทุกท่านเลย ขอบคุณแฟนๆบูดีนะครับทำให้ผมได้รู้จักคนเยอะขึ้น แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทั้ง สิบ คน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ
ครับบอยนะครับบอย เอ็ม จี ศูนย์ สาม บอยธนบัตรชายด่านครับ เป็นผู้ที่ได้รับรางวัล Blued Choice Award ครับ ก็สำหรับการประกวดในวันนี้ก็ตื่นเต้นมาก แล้วก็happy มากดีใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมได้เจอเพื่อนๆทุกคนทั้งสิบผู้เข้าประกวดทุกคนเจ๋งหมดเลยก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากในวันนี้นะครับ ส่วนรางวัล Miss เอ่อรางวัล Blued Choice Award ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมาก บอยประทับใจมากที่แอปพลิเคชันเนี้ยให้บอยได้ express yourself express myself ได้ได้พูดในสิ่งที่ตัวเองเป็น ได้นำเสนอสิ่งที่เป็นด้านบวก ไม่จำเป็นต้องไปแก้ผ้าเต้นโชว์หรืออะไรแต่บางทีเรามาเล่าเรื่องดีๆ ให้กับคนได้รับรู้ว่า gay เนี่ยมีอะไรที่ดีๆ รออยู่มีอะไรดีๆ ที่ควรจะพูดถึงบ้าง เช่นเรื่องความเท่าเทียมกัน เรื่องความรักเรื่องการใช้ชีวิต ซึ่งพื้นที่ในการไลฟ์เนี่ยฟังก์ชันไลฟ์เนี่ยมันช่วยทำให้บอยเนี่ยได้เล่าเรื่องดีๆเต็มไปหมดเลยครับในแอป Blued ซึ่งการถ่ายทอดตรงเนี้ยมันเป็นประโยชน์มากที่ทำให้เราอ่ะได้ใช้แอปนี้ให้เป็นประโยชน์สูงสุด แล้วก็บอยมองว่าแอปพลิเคชัน Blued อ่ะเป็นมากกว่าแอป dating เพราะมันจะเป็นแอปที่ทำให้เราครับ ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ สร้าง community แล้วก็ทำให้เราได้แชร์ประสบการณ์ดีๆร่วมกันครับ ก็ยังไงขอบคุณทุกคนมาก Thanks for all your joining uh, when I'm live. Uh, thanks so much and I appreciate it with your all beings, your gift. I got it and I love you all so much. Thanks for all you guys. Thanks so much. ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับรางวัล Mister Blued Choice Award ครับ ขอบคุณครับ